สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะอชิตาว่างจากงานสวนนะคะ ก็เลยมาเข้าสวนอ้าว <laughs> คือว่างจากการเก็บมะกอกนะคะ ก็เลยมาเข้าสวนมาหาอะไรกินในสวนนะคะ ตอนนี้นะคะอชิตาอยู่ที่ ต้นมะระหวานนะคะ นี่นะคะทุกคนนี่คือต้นมะระหวานนะคะ วันนี้อชิตาจะมาเก็บมะระหวานเอาไปทำส้มตำนะคะ อชิตาเห็นเพื่อนใน YouTube นะคะ เขากินมะระหวานกันนะคะ ก็เลยอยากจะกินบ้างนะคะ ที่บ้านเราก็ปลูกมะระหวานเหมือนกันนะคะ นี่นะคะคือลูกของมะระหวานนะคะ ชิวชิวแมลงวันไป มะระหวานลูกนี้เป็นลูกที่ยังอ่อนๆอยู่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นลูกอ่อนลูกแก่ลูกเล็กลูกใหญ่เขาก็จะมีหนามนะคะ อันนี้เป็นพันธุ์ที่มีหนามนะคะ เวลาจับก็จะใช้ถุงมือแหละนะคะ คือเห็นเป็นหนามๆเนี่ยมันคมนะคะ มันปักเข้าไปก็เจ็บเหมือนกันนะคะ โน่นนะคะ ลูกที่แก่แล้วน่าจะเก็บได้แล้วนะคะ อยู่ข้างในนะคะ อยู่ข้างในเล้าไก่นะคะ เดี๋ยวต้องเข้าไปในเล้าไก่นะคะ <laughs> โอ้ย อันนี้นะคะ ก่อนหน้านั้นคือมันดกมากอ้าว นี่มีลูกนึงหลบอยู่ตรงนี้นะคะ อุ๊บ แน่ หลบอยู่ตรงนี้นะคะ แต่ว่าก็ยังเล็กอยู่นะคะ ยังเป็นลูกอ่อนๆอยู่นะคะ รู้สึกว่าจะมีแค่ในเล้าไก่มั่งที่เก็บได้ เดี๋ยวเข้าไปในเล้าไก่กันนะคะ ในเล้าไก่ของเรานะคะ ตอนนี้ไม่มีไก่แล้วนะคะ อ๋อ มีมะนาวอยู่ โอ้ย เดี๋ยวเก็บมะนาวไปด้วยดีกว่า เอาไปใส่ส้มตำ เออ ไม่มีไก่ในเล้าแล้วนะคะ เพราะว่าคุณย่านะคะ เพิ่งจะล้างคอกไปนะคะ ไก่เหล่านั้นนะคะ ก็กลายไปเป็นอาหารนะคะ ตอนนี้ก็คือแช่อยู่ในตู้เย็นเรียบร้อย นี่นะคะ นี่ก็คือมะระหวานลูกที่โตพอที่เก็บได้แล้วนะคะ อันนี้คือลูกแก่แล้วนะคะ เก็บเลยนะคะ อุ้ย เก็บเลยนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะเป็นเมนูส้มตำของเรานะคะ นี่นะคะเพื่อนๆค่ะ เรายังมีมะระหวานนะคะ <laughs> มันมันอยู่บนต้นแอปเปิลนะคะ โน่นแน่ลูกมันอยู่บนต้นแอปเปิลนะคะ โน่นนะคะ แล้วก็โน่นอีกนะคะ เอ๊ะ เอฮิพอลล่ามาม่าเน่เอฮิพอลล่านะคะ แล้วก็ดกมากเลยนะคะ ข้างบนโน้นนะคะ โอ้ย อันนี้ อันนี้เป็นคู่เลยนะคะ มาเป็นแฝดเลยนะคะ
Ένα καλάμι μακρύ πάρε ένα.
แน่นะ
Μπράβο και κάτω ένα καλάμι μακρύ.
โหเยอะมากเลยค่ะเพื่อนๆค่ะ เอ้ยปอล่ามาม่า
Όλα, όλα ρίχτα κάτω.
โอล่าโอล่ามาเสียบโอล่า
Ναι.
โอ้อิเน่โนมิโซเดกาป้าโน
Ναι, ε, αύριο, κουκού αύριο.
อ่ะเน่เน่เน่ดักเสียดักสิคุณย่าบอกว่าเก็บลงมาให้หมดเลยนะคะ
Γιατί αύριο θα είσαι στις ελιές, δεν θα είσαι εδώ, δεν μπορώ εγώ, δεν τα
อ่ะเน่เน่ดักเสียดักเสียอะค่ะ
Εγώ δεν μπορώ να τα φτάνω.
คำสั่งของท่านนายพลนะคะ บอกว่าเก็บลงมาให้หมดเลย เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเธอจะต้องไปทำงานฉันจะเก็บเองไม่ได้ ฉันเก็บไม่ไหวนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวจะต้องไปหาไม้มาสอยนะคะ
Πολλά.
เน่ฮิปล่าเอาละค่ะ ดึงมันลงมานะคะ โอ้ยเออเฮ้อเฮ้อเฮ้อไม่สำเร็จ ต้องไปหาไม้ที่แข็งแรงกว่านี้ อันนี้เราจะดึงมันลงมา สองสี่สองสี่หกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกลูกอยู่นี่หก
Κούρνα την έτσι, έτσι, έτσι.
เนี่ย
Πες. Έτσι, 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 έτσι.
อ้าว
Α, έτσι, έτσι. Έχει κι άλλα.
Έχει πολλά, μαμά. Εδώ είναι, έχει δεκαέξι.
Mm.
วันนี้นะคะได้มาได้หนึ่งถังนะคะนี่นะคะหนึ่งถังเต็มเลยนะคะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งกะละมังด้วยนะคะก็พอแล้วค่ะสำหรับวันนี้นะคะเอ่ออุ๊ยตายแล้วยังมีค้างอยู่บนกิ่งไม้เดี๋ยวไปเอาอีกก่อนแป๊บหนึ่งนะคะนี่นะคะเหลือบไปเห็นพอดีนี่ค้างอยู่บนนี้ <laughs> เราต้องเอามันลงมานะคะโอ้เอายังไงวะเอาเฮ้ได้มาแล้วค่ะนี่นะคะก็ได้มาเต็มถังนะคะถังหนึ่งนะคะแล้วก็อีกหนึ่งกะละมังนะคะพอละนี่ก็กินได้หลายวันเลยนะคะแต่ว่าบนต้นนะคะมันยังเหลืออีกเยอะเลยนะคะบนต้นก็เหลือเกินสิบนะคะโอ้อีกหลายอีกอีกหลายหลายวันค่อยมาเก็บก็ได้เนาะเก็บไปหมดเดี๋ยวตอนนี้นะคะถ้าเก็บไปหมดแล้วกินไม่ทันนะคะมันก็จะไม่อร่อยนะคะเราเก็บไปกินสดๆนะคะเดี๋ยวเราไปทำอาหารกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะอชิตาพาชมสวนสวนอะไรวะสวนอะไรวะสวนมะระหวานนะคะก็ต้องขอจบคลิปชมมะระหวานแต่เพียงเท่านี้นะคะถ้ายังไงเพื่อนๆเอ่อชมแล้วก็ฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับอชิตาด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะฟิลากยา <laughs>